ขอขอบคุณพี่น้องทั้งหลายทั้งหญิงและชายที่ใจศรัทธา มาช่วยงานวัด และพัฒนาวัดเก่าขึ้นมาให้เจริญอีกครั้ง พระประหลัดจำเนียร สมาหิโต ขอบคุณมากโข ญาติโยมทั้งหลายช่วยเหลือเกื้อกูลสนับสนุน กันมาด้วยแรงศรัทธา ที่มีมากล้น ต้องขอขอบคุณทุกท่านโดยใจ ไม่ว่าใครๆก็ต้องขอขอบคุณ ในมันกลิ่นชู กับผู้ชีวิต สองคนมีจิต ที่เป็นละกุศล ได้ซื้อที่ดินถวายวัด กันมาด้วยแรงศรัทธา ที่มีมากล้น คุณย่าเยาวเรศบุญนาคก็มาสร้างโบสถ์ล้ำค่า ร่วมมา
แล้วถ่ายลง YouTube ด้วยนะโฆษณาวัดเก่าให้มันดังไปเลย
สอนทำด้วยใจ อย่าสร้างเอาไว้ด้วยใจศรัทธา คุณย่าคุณหญิงคุณย่าก็ชวนมา คุณหญิงจินตนาตันติเวชกุล ตระกูลคุณปลื้มไม่ลืมเหมือนกันช่วยเหลือแบ่งปันเรื่องบุญกุศล กฐินผ้าป่าละเชิญมาทุกคนเรื่องบุญกุศลเขานั้นไม่ลืมทั้งปั๊มธิดา มหานครก็ขออวยพรทุกครั้งไม่ ลืมขอให้มีสุข กันทั่วทุกคนได้บุญกุศล ทุกคนทั่วไป และก็ยังมีคุณภาสกรที่ดินที่ดอนของวัดปรับให้ ประตูของวัดท่านก็สร้างขึ้นมาด้วยใจศรัทธาท่านก็สร้างถวายคุณภาสกรหอมหวนนั้นไง ฉันยังจำได้ ไม่เคยลืมเลือนและก็ยังมีเทศวัสดิ์หอมปลื้มคนนี้จะลืมเขาเสียไม่ได้เพราะวัดเป็นวัด สำเร็จขึ้นมาท่านนี้ละนะณที่เดินเรื่องให้ และก็ยังมีคุณพ่อพิชัยค่าน้ำค่าไฟ ออกให้ทุกราคุณพ่อพิชัยรัตนประสิทธิ์ และคู่ชีวิตคุณแม่เต้ยนั่นนา ช่วยเหลือวัดเก่าด้วยแรงศรัทธาช่วยเหลือกันมาเป็นเวลาหลายปี จากรุ่นสู่รุ่นสืบเจตนาถึงคุณกิจจา และคุณพิรุณช่วยเหลืองานวัด จากรุ่นสู่รุ่น ต้องขอขอบคุณ ทุกท่านด้วยใจ คุณลุงผู้ใหญ่สมควรทองเอี่ยมก็เตรียมข้าวของมาช่วยมากมายสร้างสรรค์พัฒนาให้เจริญรุ่งเรืองแกช่วยทุกเรื่องไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ คุณจักรวาลต้องตั้งประกอบถมดินปรับรอบขอบคุณด้วยใจ รองศาสตราจารย์บุญรวมพิษภาษีก็มีความดีเหมือนกันมากมายทั้งคุณนิทัศน์เฉลียวเกรียงไกลผู้จัดการใหญ่ไฟฟ้าเลยนั้นทั้งร้านตัดผม และร้านทำป้ายมหานั้นไงที่ตลาดหนองมน คุณลุงสมนึก ร้านเกษากรก็ขออวยพรให้ได้กุศล และก็โรงแรมรัตนชลบุรีทั้งช่างทาสีช่างโบสถ์เหมือนกัน มีคุณสุธีนามสกุลสุขใส ทั้งช่างทำไฟ และคนล้างจานพ่อแม่พี่น้องชาวตลาดหนองมน ที่อยู่เมืองชนบางแสนด้วยนั้น และเรือนอาหารทะเลวังมุก ชาวเมืองแสนสุข ทุกคนทุกท่าน พลังกายทิพย์สิทั่วประเทศไทยจะใกล้หรือไกลก็ขอขอบคุณทั้งนั้นร้านเงินประเสริฐและคุณละอองเชี่ยวชาญเรื่องของกับข้าวจริงนั้น เขาเป็นแม่ครัวคอยจัดอาหารและคุณสายันต้องทองระอา คุณเตียงก็มา กับเขาเหมือนกัน และคุณละนองคุณนพพรพันธ์ก็มาป้าหงคนนั้นนามสกุลแซ่เตียวมาช่วยงานวัด และพัฒนาวัดเก่าขึ้นมาให้เจริญรุ่งเรืองทุกด้านทุกเรื่องก็ต้องขอขอบคุณ และก็ยังมีเจลังธรรมชาติจิตใจ สะอาดเขานั้นก็ มากันหลายคนช่วยกันด้วยใจ เจเตี้ยจัดให้เรื่องการกุศลเจต้อยเจนิด เจน้อยยายมาลุงจุกลุงสาป้าหมีลุงสุน พี่บอยเจทุก เฮียอักก็มา ป้าน้องก็มา มากันมากล้น คุณลุงประมุก สุขสมบูรณ์ต้องขอขอบคุณ ท่านด้วยจิตใจ คุณลุงสนั่น ก็ทองระอา กงแลงก็มาพรหมายิ้มละไม และก็คุณเล็ก ก็ทองระอาท่านก็ได้มาช่วยวัดมากมายต้องขอขอบคุณทุกท่านด้วยใจ ช่วยเหลือวัดไว้ให้เจริญขึ้นมา วัดเก่าเป็นวัด ด้วยแรงศรัทธาที่ช่วยเหลือกันมาก็ต้องขอขอบคุณ